สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเยงอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนค่ะ และเรื่องที่คุณครูเย้งจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก็คือประโยชน์แล้วก็มารยาทในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเย้งมีเพลงมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ เพลงของคุณครูเย้งมีชื่อว่าเทคโนโลยีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
ค่ะเด็กๆ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการสื่อสารมีความหมายว่ายังไง และมีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่เราใช้ในการสื่อสารบ้าง ประโยชน์จากการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ เด็กๆ ก็คือ เมื่อมีข่าวสารต่างๆเนี่ยจะทำให้เราได้รับข่าวสารที่เร็วกว่าคนอื่นค่ะ เช่นเรากำลังชมโทรทัศน์อยู่ และมีข่าวด่วนขึ้นมา เขาก็จะเอาข่าวปัจจุบันที่เป็นข่าวด่วนเลยมาถ่ายทอดสดให้กับเราได้รับชมนะคะ เราก็จะได้รู้ในทันทีเลยว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเป็นต้นค่ะ ในการรับสารนะคะเด็กๆ เราก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ แล้วก็มีมารยาทในการฟังนะคะ ซึ่งเรื่องมารยาทในการฟังคุณครูเยงก็เคยมาสอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ เมื่อมีคนพูดนะคะ เราก็จะต้องตั้งใจฟังค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบุคคลที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องมีเลยก็คือใช้ภาษาที่สุภาพค่ะ เด็กผู้ชายเวลาคุยเราจะต้องมีหางเสียงว่า ครับ และเด็กผู้หญิงเราจะต้องมีหางเสียงว่า ค่ะทุกครั้งนะคะ นอกจากที่เราจะเป็นผู้ฟังที่ดีใช้ภาษาที่สุภาพแล้วนะคะเด็กๆ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือการพูดแทรกระหว่างที่คนอื่นกำลังคุยกันค่ะวันนี้คุณครูเย้งก็เลยมีให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งหมดสามอย่างหนึ่งเราจะต้องตั้งใจฟัง สอง เราจะต้องใช้ภาษาที่สุภาพมีหางเสียงทุกครั้ง และสามนะคะ เด็กๆเราจะไม่พูดแทรกขณะที่มีคนกำลังพูดอยู่นะคะ ต้องรอให้พูดจบก่อนแล้วเราถึงจะตอบคำถามได้ค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูเย้งให้เป็นการคัดภาษาอังกฤษเล่มสีฟ้านะคะ คุณครูเย้งให้ไปทั้งหมดสองหน้าเลย ให้เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ เมื่อหนูเขียนเสร็จหนูก็ระบายสีภาพให้สวยงาม หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิม หนูก็กางทั้งสองหน้าเลย แล้วก็ถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูนะคะ วันนี้ครูเย้งลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย